สวัสดีค่ะ วันนี้คุณรตีพามาที่ จังหวัดหนองคายนะคะ และที่ขาดไม่ได้เวลาเรามาจังหวัดหนองคายนี่นะคะ เราต้องมาที่ริมโขงและมาทานแหนมเนืองที่ร้านแดงแหนมเนืองค่ะนะคะ เดี๋ยวยังไงเราเข้าไปดูข้างในกัน ว่าเราจะทานอะไรบ้าง และก็ที่ร้านมีอะไรบ้างไปกันค่ะ นี่คือบรรยากาศที่หน้าร้านแดงแหนมเนืองนะคะ อยู่ติดกับตลาดอินโดจีนค่ะ ทางด้านหน้าของเราที่เรามองเห็นนี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันค่ะ ว่าเป็นยังไงนะคะ บรรยากาศในร้านที่เขาตกแต่งหน้าร้านนะคะ ตกแต่งไว้สวยงามค่ะ ในฝั่งโน้นมีป้ายชัดเจนนะคะ แดงแหนมเนืองค่ะ
ฝนตกวิ่งไม่ทัน เปียกอีก
นี่นะคะ มีของฝาก เยอะแยะค่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันนะคะ เข้ามา ด้านนี้ก็จะเป็นห้องแอร์นะคะ ทางด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นห้องแอร์ อุ้ยเห็นเราด้วย วัดอุณหภูมิร่างกายค่ะ นี่นะคะ นี่ โอ้พนักงานเยอะเลยค่ะ อยู่น้องๆเดินเสิร์ฟ นี่ภายในร้านค่ะ ด้านนี้เป็นระเบียงนะคะ กระจกใบใหญ่ เห็นหน้าเราด้วยนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่า สุดริมฝั่งโขงที่เมืองหนองคายเด้อค่ะ ดูร้านเขาใหญ่โตมากนะคะ กว้างขวาง อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงค่ะ นู้นเรามองเห็นน้ำโขงอยู่ด้านหน้าเรานะคะ เดี๋ยววันนี้เราทานแหนมเนืองกันก่อน คนเยอะมากฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าพวกเราจะทานอะไรกันนะคะ บรรยากาศริมโขงนะคะ ที่ร้านแดงแหนมเนืองค่ะ ตอนนี้พวกเราว่าจะนั่งข้างนอก แต่ลมฝนพัดมาแรงเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ลมแรงค่ะ คงต้องย้ายไปนั่งโต๊ะด้านในนะคะ ตอนนี้เราสั่งอาหารแล้วนะคะ ที่เขาเสิร์ฟมาก่อนก็คือนี่ค่ะ จานช้อนเสิร์ฟมาก่อนค่ะ เป็นออเดิร์ฟนะคะ <laughs> แล้วก็น้ำจิ้มค่ะเขาเสิร์ฟทุกคนนะคะนี่ค่ะ เสิร์ฟน้ำจิ้มมาก่อนอย่างรวดเร็วนะคะ เดี๋ยวรอดูค่ะว่าเราจะทานอะไรบ้างนะคะ เครื่องดื่มนะคะ ฮันนี่เลมอน น้ำผึ้งมะนาวนั่นเองเรียกดีดี
ชามะนาว <laughs>
อาหารทยอยมาแล้วนะคะทยอยเสิร์ฟมาแล้วค่ะ ดูพนักงานต้องเสิร์ฟ3คนนะคะ ใช้พนักงานถึง3คนในการเสิร์ฟ <laughs> เพราะว่าถาดใหญ่ ดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง ครบแล้วยังคะ นี่คือ1ชุดนะคะ อันนี้คือแหนมเนืองชุดใหญ่ค่ะ แหนมเนืองชุดใหญ่ดูผักนานาชนิดมีผักอะไรบ้างคะ
ม
สีลัด ใบอะไรนี่ผักเนี่ยใบอันเนี้ยใบอะไร
สะระแหน่อันนี้
ใบอะไรนี่
ภาษาไทยเขาเรียกใบส้มโมงอะไรเนี่ย
ส้มโมงเหรอคะ
เปรี้ยวๆอ่ะ
ผักแพรวสะระแหน่ ขนมจีนแผ่นอะไรเขาเรียกอันนี้แผ่นอะไรคะ
แผ่นยอแผ่น ปอเปี๊ยะ
แผ่นห่อเนี่ยเนาะแผ่นปอเปี๊ยะแผ่นยอ ดูอันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย
มะม่วงกล้วย
อันนี้คือมะม่วง กล้วย
แตงแล้วก็กระเทียมค่ะ
แตงกระเทียมพริกสด
ใช่
ลูกโดด นี่ค่ะอันนี้คือแหนมเนือง
บาดนี้ข้ากับไทยได้เจ้าของได้บาด
นะคะ นี่คือ1ชุดค่ะ
เล่าละหิวได้บาด
นี่เห็นไหมคะ
ก็บอก
นี่คืออาหารชุดแรกที่มาแล้วนะคะลงมือเลยค่ะอาหารชนิดอื่นๆนะคะที่มาแล้วอันนี้คืออะไรคะพี่มิ้งขาหมูใช่ไหมคะเขาเรียกว่าอะไร
ขาหมูค่ะ ขาหมูค่ะ
ขาหมู
ขาหมูยัดไส้
ขาหมูยัดไส้นะคะจานนี้ค่ะขาหมูยัดไส้
พันหอม
จานนี้ พันหอมค่ะ อุ้ยดูน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ
มาแหละ
วิธีทานนะคะ
เอาน้ำจิ้มเด็ก
ก็ไม่ต้องเอาพริกใส่ไงแต่น้ำจิ้มไม่เผ็ดอยู่แล้วล่ะค่ะ
ได้ใช่ไหมคะ
นี่คือวิธีกินสาธิตการกินค่ะ
ไม่ต้องใส่พริกขอน้ำจิ้มธรรมดาอันนี้เขาเติมพริกมันเผ็ด
เอาน้ำจิ้มทำนา
น้องคะ พริกโทษที
ของนี่ค่ะนะคะ
นี่คือวิธีกิน แหนมเนืองนะคะวิธีกินแหนมเนืองแล้วก็ห่อแหนมเนืองนะกินแบบนี้ค่ะ
จิ้มเลยค่ะแต่ไม่ใส่พริกดีกว่า
まだ辛い。ちょっと、辛い辛い。
เอาเด็กเอาแค่ถ้วยเดียว
โอเค
เออนะเอาชิมก่อนชิมก่อนว่าจะเป็นยังไง นี่หนึ่งคำนะคะคือหนึ่งคำค่ะ ลงมือนะคะตอนนี้ กินเลยค่ะกินเลยค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ มาค่ะเมนูหนึ่งนะคะคือกระยอทอดหรือปอเปี๊ยะทอดค่ะ มาแล้ว กรอบๆไส้แน่นๆนะคะ อร่อยอร่อย
โอ้ก็ทำไร่กัน
อีกเมนูหนึ่งมาแล้วนะคะอันนี้คือกระยอสดหรือปอเปี๊ยะสดนะคะ คือใช้แผ่นปอเปี๊ยะนี่แหละค่ะ เป็นแผ่นสดห่อมานะคะ ไส้แน่นจริงๆเนาะ พร้อมกับน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มมีถั่วป่นถั่วลิสงด้วยนะคะ น่าทานค่ะ หลังจากที่เราทานเสร็จแล้วนะคะเราอยากซื้อกลับบ้านค่ะ เขามีหลายแบบให้เลือกนะคะแบบที่ทานเลยหรือว่า ทาน2 วันหรือ3 วันอย่างนี้ค่ะการแพ็คถ้าแพ็คแบบนี้ทานได้เลยใช่ไหมคะ เนี่ยมีเป็นกล่องนะคะ ของฝาก นี่ค่ะ ทีนี้มาดูด้านนี้เขามีอะไรบ้างที่เป็นของฝากเป็นของร้านนี้นะคะ มีเยอะค่ะ มีหมูยอมีไส้กรอกนะคะ เลือกเลยค่ะ นะคะเดี๋ยวเราซื้อกลับบ้านนะคะมาทานแหนมเนืองกันค่ะที่ร้านแดงแหนมเนืองริมฝั่งโขงหนองคายค่ะ